ดิน เริ่มต้นรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก่อน 2 สาย นั่นก็คือสีม่วงกับสีแดงครับ แล้ววันนี้ข่าวดีก็คือว่าปีหน้า 2568 เพื่อไทยเขายืนยันเลยครับ เราจะได้นั่งรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทุกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนกี่เที่ยวก็ตามแต่มันอาจจะมีการจำกัดเรื่องของเวลาเอาไว้เท่านั้นเองครับ ทีนี้เองเนี่ยในรายละเอียดสามารถทำได้ยังไง จะมีการออกเป็นกฎหมายพรบตั๋วร่วมมาครับ ซึ่งพรบตั๋วร่วมที่ว่านี้จะนำมาซึ่งกองทุนที่จะมีการไปรวบรวมแหล่งเงินจากที่ต่างๆมาครับ แล้วเอาเงินที่ได้มานี้ไปใช้ในการชดเชยค่าเดินทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ เพื่อให้ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้าได้ 20 บาทตลอดสาย ไม่ว่าท่านจะขึ้นจะลงยังไง แต่ว่าจากต้นทางไปปลายทางเนี่ยต้อง 20 บาทเท่านั้นฮะ แล้วมีการยกตัวอย่างให้ดูครับ ผมอยากสอบถามเหมือนกันว่า มีท่านไหนใช้บริการรถไฟฟ้าในแต่ละวันบ้าง ทุกวันนี้ท่านจ่ายค่ารถไฟฟ้าอยู่ที่กี่บาทต่อวัน ทั้งไปและกลับรวมกันนะครับ เพราะวันนี้ในงานแถลงข่าวเนี่ยเขามีการยกตัวอย่างมาเส้นทางหนึ่ง คือเส้นทางบางใหญ่สายสีม่วง ไปสิ้นสุดที่คลองสานสายสีทองครับ ให้ทายว่ากี่บาทนะฮะ ถ้าคุณนั่งตามที่ผมบอกไปเนี่ย เบ็ดเสร็จคุณจะโดนค่ารถไฟฟ้า 3 สาย 3 สีนี้รวมมันเข้าไปเนี่ยปาเข้าไปอยู่ที่ 116 บาทนะครับ นี่คือเที่ยวเดียวฮะ แล้วคุณนึกสภาพดูว่าชีวิตคนกรุงจะเป็นยังไง ถ้าคุณนั่งไปก็ปาเข้าไป 116 กลับอีก 116 เบ็ดเสร็จไปแล้วกลับปาเข้าไปกี่บาทแล้วเนี่ย 200 300 บาทแล้วครับ เงินขนาดนี้เนี่ยเอาไปกินข้าวดีๆได้มื้อนึงเลยนะครับ 2 มื้อ 3 มื้อก็สบายครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อีกเพียบเลยฮะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้สำคัญมากๆครับ เป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วทางพรรคเพื่อไทยเขาประกาศเลยว่าเขา